มาถึงอันนี้ก็เป็นวิธีการฝึกนะครับจังหวะริทึมนะครับก็เราก็ ไปกันเลยนะครับ เราจะใช้เสียงบอดๆกันก่อนแบบนี้ จะได้ ตอนแรกๆให้มือขวาเราคุ้นกันก่อนนะครับทีนี้วิธีการเล่นก่อนที่เราจะเล่นเราต้องรู้ก่อนนะครับว่านิ้วเราต้องใช้งานมันยังไงบ้างนะครับ ในลักษณะนี้มันจะเริ่มด้วย นิ้วโป้งกับนิ้วนางนะครับเป็นจังหวะที่หนึ่ง ซึ่งมันจะเริ่มลักษณะนี้ เคาะลงไปแบบนี้ เราต้องเคาะตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับแบบนี้ เห็นไหม มือขวามันจะเหมือนเราหยิบอะไรขยุ้มอะไรมานะฮะลักษณะนี้ ลงไปแบบนี้ ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เวลามันลงไปแบบนี้เราก็หลังจากนั้นมันก็ขึ้นต่อมาเป็น ทีนี้สำหรับตัวเนี้ย เวลาเรามีเวลาว่างก็ฝึกได้เลยนะครับฝึกเรื่อยๆมันเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับเทคนิคอันนี้นะครับเพราะว่ามันจะเริ่มที่หัวห้อง ในจังหวะที่หนึ่งมันจะเริ่มด้วยตัวนี้ เหมือนกับเราเล่นเบสไปด้วยแล้วก็เคาะไปด้วยประมาณนี้ แล้วก็คอร์ดไปด้วยก็ อ่า โอเคทีนี้ อันนี้ ค่อยไปฝึกเอาเองเวลาว่างๆนะครับจำเป็นต้องฝึกด้วยนะครับก็ฝึกแค่แบบนี้นะฮะ แค่แบบนี้ หรือไม่ก็สะกิดหัวแม่มือขึ้นมาด้วย อ่าอันนี้ก็ อันนี้ก็ฝึกได้ตลอดเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเทคนิคที่ต้องใช้ตลอดมีเวลาว่างก็ ฝึกให้เป็นช่วงๆไปได้นะครับฝึกสักระยะหนึ่ง ยี่สิบนาทีอะไรก็ว่าไปนะครับให้มือเราล่วงลักษณะนี้ อ่า แล้วก็ อ่าอันนี้อันหนึ่ง หรือเราจะฝึกคู่กันก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับ อ่า เห็นนะสะบัดแบบนี้อ่า สะบัดมือแบบนี้ โอเคทีนี้อันเนี้ยสามารถไปเราต้องไปฝึกให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาเล่นจริงจังแบบก่อนที่เราจะมาเล่นแบบนี้ เห็นไหมทีนี้เราจะเข้า ตรงประเด็น ทั้งหมดเลยว่ามันเล่นยังไงในรูปของการเล่นจังหวะริทึมแบบนี้ทั้งหมด เราก็เริ่มจากตรงนี้นะครับแบบนี้ หนึ่ง สะกิดหัวมือ และ สองนิ้วนี้ลงไป สอง ขึ้นด้วยมือ และ สามเคาะลงไปแล้วก็ดึงด้วยนิ้วชี้ขึ้นมา และ แล้วก็จังหวะที่สี่ก็ลงด้วยนิ้วชี้ สี่ แล้วจังหวะและที่จะไปต่อจังหวะที่หนึ่งก็และด้วยนิ้วชี้ขึ้นมาอีกทีก็เป็น หนึ่ง และ สอง และ สาม นิ้วชี้ และ นิ้วชี้อีกทีสี่นิ้วชี้อีกที และ อ่าแล้วก็เริ่มใหม่ หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ และ หนึ่ง หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและ สองและสามและสี่และ นะมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่าทีนี้เราก็มาเริ่มฝึกอีกทีหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมแค่ยกมาให้ดูเป็น จะได้รู้ว่ามันเวลาเล่นจริงๆแล้วมันจะ ออกมาในลักษณะแบบไหนนะครับเราก็ฝึกกันเหมือนเดิมนะครับก็คือ อย่าลืมนะครับตรงนี้ตรงนี้เรา เวลาว่างเราไปฝึกได้เลย ลงในคู่นี้ หัวแม่โป้งแล้วก็ นิ้วนางพร้อมกันแบบนี้ เหมือนกับเราหยิบอะไรแบบนี้อ่า แล้วก็เอาขึ้นแบบนี้อีกทีหนึ่ง อ่าเป็นวิธีฝึกนะครับ หรือว่าก่อนที่เราจะเล่นจริงๆเราก็ใช้วอร์มได้นะฮะทีนี้โอเคเข้าเรื่องกันอีกทีก็เป็นแบบนี้ หนึ่ง หัวมือ และ สองเลยคนนี้สอง และด้วยหัวแม่โป้งและสามก็ตบลงไปสาม และ นิ้วชี้และ สี่ก็ลงไปในนิ้วชี้อีกที และก็กลับขึ้นมาด้วยนิ้วชี้ เป็น หนึ่งและ สอง และ สาม และ สี่และ หนึ่งและ สอง และ สามและ สี่ และ หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ และ หนึ่ง หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ และ หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ และ หนึ่ง หนึ่ง และ สอง และ สามและ สี่และ หนึ่ง เวลามันลงจังหวะที่หนึ่งก็มันจะลากมาด้านหลังนิดหนึ่งนะครับลักษณะเมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับแบบนี้ประมาณนี้ จังหวะที่หนึ่งเราจะอยู่แถวๆนี้ หนึ่ง และ สองและ สามเราตบตรงนี้ พอจะขึ้นจังหวะและเนี่ยมานิ้วเราก็อยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับก็เป็น และ สี่ และ พอเราลากแบบนี้เราก็มาตรงนี้ หนึ่ง และ สอง และ สามตรงนี้ และ สี่ และ หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ และ หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ และ อ่าก็พอเราเล่นเต็มๆก็จะได้ในลักษณะนี้ หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งผมนับแบบนี้เพื่อที่จะให้เล่นง่ายแค่นั้นเองนะครับ หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งเนี่ยนะ มีปัญหาติดขัดเล่นตรงไหนเล่นไม่ได้อะไรยังไงก็คอมเมนต์ผ่านด้านล่างเข้ามานะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ